โอ้
ซื้อของหา
มาแต่งตัวงามแท้เนาะ
เครื่องหาฮอดห้าอย่างน่ะ แถมเสื้อตัวหนึ่ง
เออ
เสื้อแห้งๆ พาณิชย์
เออ
ซื้อหยัง
ซื้อของ
บ่ซื้อหยังมึงเหรอ ซื้อหยัง
หาซื้อหาวะ
พี่เก๋คะ ความรักคืออะไรคะ
ความรักคือการให้
คือบ่เห็นให้
คือกูให้มันก็เหมือนนี่
ให้ยัง
อ่ะ
ครับ
พาเมียมาหยังมื้อนี้
มาออกเดท
มาออกเดท
กินข้าวนอกบ้าน
กินข้าวนอกบ้าน โอ้ <laughs> นี่เขาเอิ้นออกเดทบ่นี่
เขาออกเดทก็ว่าใครออกแดด
พี่นางนี่เดี๋ยวบ่พาผู้ใดไปออกเดทบ่
โอ้ เขายังบ่ว่าง
โอ้ ทำไมให้อ้ายไปรออยู่เมรุ
ซื้อหยังอีกวะที่นี่ ซื้อหยังอีก
ซื้อมาม่าไปสีแตก
ซื้อมาม่าไปสีแตกเนาะ
หนูขอบคุณหลายๆ
จ้า
บ่แม่นหยังดอก ก็ที่ซื้อนี่
เออ
แม่ค้างาม
แม่ค้างามก็เลยซื้อ เออ แม่ค้างาม
ซื้อ
เอา
พี่น้องเอ้ย ไผซื้อเลขบ่เคยถืกมาซื้อแผงนี้ จากที่บ่เคยถืกจักเทื่อตลอดชีวิตเกิดมานี่ มาลองเบิ่ง รับรองว่าแน่นอน
ถืกบ่
กะบ่แล้ว
จะล้มบ่าวบ่
ลมเหียงบ่าว
มีผัวแล้วเด้
อยู่ผู้เดียวดีกว่า
สาบาน
บ่ได้ บ่สาบาน ย้านฟ้าผ่า
ลมบ่าวอีหลี ลมมันมืดมันขึ้น
หยอกซื่อๆ แสกเด้ กูหยอกซื่อๆ
ตอนนี้มี
เอารับแหม่ยัง
คนเอาน้ำแดงมาถวายแล้วนะจ๊ะ ขอให้ร่ำให้รวยให้ถูกหวยลอตเตอรี่นะจ๊ะ
สาธุบุญ สาธุบุญด้วยจ้า
เออ สาธุ สาธุ จุดธูปรับโชคนะจ๊ะ คุณแม่จ๋า
ได้เลยจ้า ได้เลยจ้า ด้วยความยินดีเลยจ้า โมทนาบุญด้วย สาธุ สาธุจ้า ศรีมุกดานิมปานนาคราช หลวงปู่หลวงตาทุกองค์ หลวงพ่อพระขาวที่ปกปักรักษาเขามโนรม จงมาเป็นโชคเป็นลาภ เกิดการงาน เกิดการเงิน
บอกเพิ่นให้มี ให้ร่ำให้รวยด้วย
ให้ลูกหลานมีเหลือกินเหลือใช้
ขอให้ ขอให้คุณแม่รวยรวย ให้รวยรวย
ให้คุณแม่ปลดหนี้ปลดสินนะลูกนะ หมดหนี้หมดสิน มีเงินเหลือกินเหลือใช้นะ ถ้าคุณแม่มีเงินเหลือกินเหลือใช้ คุณแม่ก็จะเอาเงินส่วนที่เหลือไปทำบุญโมทนาบุญให้กับ
สาธุ
หลวงปู่ สาธุ หลวงตาทุกองค์นะลูกนะ
สาธุ
สาธุ